ประธานในพิธีประสาทอนุปริญญาบัตรให้แก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากวิทยาลัยชุมชนสระแก้วประจำปีการศึกษา 2557 ค่ะ ที่หอประชุมวิทยาลัยชุมชนสระแก้วอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีเป็นประธานในพิธีประสาทอนุปริญญาบัตรให้แก่นักศึกษาที่สำเร็จการศึกษาจากวิทยาลัยชุมชนสระแก้วที่สำเร็จการศึกษาในสาขาวิชาต่างๆประจำปีการศึกษา 2557 รวมจำนวนทั้งสิ้น 97 คนสำหรับวิทยาลัยชุมชนสระแก้วดำเนินการจัดการศึกษาและฝึกอบรมมาตั้งแต่ปีการศึกษา 2545 และปีนี้เป็นปีที่ 13 มีผู้สำเร็จการศึกษาในหลักสูตรอนุปริญญาที่ผ่านมารวมทั้งสิ้น 2,056 คน และมีผู้ผ่านการฝึกอบรมหลักสูตรระยะพัฒนาทักษะและเสริมสร้างประสบการณ์ด้านอาชีพและด้านคุณภาพชีวิตรวมทั้งสิ้น 19,992 คนทั้งนี้วิทยาลัยชุมชนสระแก้วยังได้ให้บริการทางวิชาการแก่ชุมชนอีกเป็นจำนวนมากเพื่อรองรับการพัฒนาทางเศรษฐกิจสังคมชุมชนตามบริบทของชุมชนนับว่าเป็นองค์กรที่สำคัญองค์กรหนึ่งที่จะช่วยแก้ปัญหาศักยภาพในการแข่งขันและคุณภาพชีวิตของชุมชนท้องถิ่นอย่างแท้จริงต่อไปค่ะ
ต่อกันที่อาการของ